ช่องทิงมอเตอร์ขอพาทุกคนไปสัมผัสสุดยอดรถถังรัสเซียรุ่นปรับปรุงใหม่ที่สร้างความฮือฮาไปทั่ววงการยุทโธปกรณ์ของโลก กับ T เก้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ปัจจุบันได้เข้าประจำการในกองทัพไทยอย่างเป็นทางการแล้ว รถถังรุ่นนี้ถือเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์แห่งพลังและเทคโนโลยีทางการทหารที่ผสมผสานความแข็งแกร่งแบบดั้งเดิมของรัสเซียเข้ากับนวัตกรรมยุคใหม่ที่ล้ำหน้าเหนือคู่แข่งทุกประเทศ ในวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจทุกแง่มุมของ T เก้าสิบ ตั้งแต่ดีไซน์โครงสร้างสมรรถนะระบบควบคุมการยิงไปจนถึงบทบาทเชิงยุทธศาสตร์ของมันในกองทัพไทย เริ่มจากพื้นฐานของ T เก้าสิบ ซึ่งเป็นรถถังหลักของรัสเซียที่พัฒนาต่อจาก T เจ็ดสิบสอง และ T แปดสิบ จุดเด่นของรุ่น สองพันยี่สิบหก คือการปรับปรุงกรอบการสื่อสารและระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้ทันสมัยอย่างเต็มรูปแบบ โครงสร้างตัวถังได้รับการเสริมด้วยเกราะปฏิกิริยาแบบรีลิกรุ่นใหม่ที่สามารถรับแรงระเบิดจากกระสุนเจาะเกราะพลังสูงได้ดีกว่ารุ่นเดิมมากทั้งยังมีระบบป้องกันเชิงรุกแบบอัฟกานิตที่สามารถตรวจจับและสกัดขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้ในระยะเสี้ยววินาที ทำให้ T เก้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก กลายเป็นรถถังที่มีความปลอดภัยสูงสุดในภารกิจรบจริง ด้านพลังขับเคลื่อน T เก้าสิบ รุ่นใหม่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ วี เก้าสิบสอง เอส สอง เอฟ ที่มีกำลังมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนปกติและประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นที่ขรุขระ ระบบกันสะเทือนแบบไฮดรอลิกที่ได้รับการออกแบบใหม่ช่วยให้รถถังสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างนุ่มนวลแม้ในสภาพภูมิประเทศที่ยากลำบากไม่ว่าจะเป็นป่าภูเขาหรือพื้นที่ชุ่มน้ำในภาคใต้ของประเทศไทยก็ตาม ระบบควบคุมการยิงถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญของรุ่น สองพันยี่สิบหก โดยติดตั้งคอมพิวเตอร์ควบคุมแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมกล้องตรวจจับความร้อนรุ่นใหม่และระบบเลเซอร์ระยะไกลที่มีความแม่นยำสูง ปืนใหญ่หลักขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร สามารถยิงกระสุนได้หลายประเภท ทั้งกระสุนเจาะเกราะความเร็วสูงกระสุนระเบิดแรงสูงและกระสุนควบคุมทิศทางผ่านระบบเลเซอร์ ทำให้สามารถทำลายเป้าหมายได้ทั้งรถถัง ศัตรูในที่กำบังหรือแม้แต่เฮลิคอปเตอร์ที่บินต่ำในระยะไม่เกิน สี่ กิโลเมตร นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระบบยิงขีปนาวุธนำวิถี เก้า เอ็ม หนึ่งหนึ่งเก้า Reflex ที่สามารถเจาะเกราะหนาถึง เก้าร้อย มิลลิเมตร หลังเอราได้อีกด้วย ในส่วนของระบบสื่อสารและการบังคับบัญชา T เก้าสิบ รุ่นใหม่นี้ได้รับการติดตั้งเครือข่ายข้อมูลแบบเข้ารหัสที่ช่วยให้ผู้บังคับการสามารถสั่งการกับหน่วยอื่นในสนามรบได้แบบเรียลไทม์ผ่านระบบเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างยานเกราะและศูนย์บัญชาการหลัก เทคโนโลยีนี้ทำให้ T เก้าสิบ สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงรถถังเดี่ยวๆแต่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการรบยุคใหม่ที่เน้นความรวดเร็ว ความแม่นยำและการทำงานร่วมกันของหน่วยรบหลายประเภท อีกสิ่งหนึ่งที่ได้รับการปรับปรุงคือภายในห้องบังคับการและลูกเรือ T เก้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ออกแบบให้มีความสะดวกสบายและปลอดภัยมากขึ้น ภายในติดตั้งจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมระบบตรวจจับความร้อนภายในห้องควบคุมและระบบระบายอากาศที่เหมาะกับอากาศร้อนของประเทศไทย การจัดวางอุปกรณ์ควบคุมต่างๆได้รับการปรับให้เหมาะสมกับการทำงานในระยะยาว ทำให้ลูกเรือสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้า สำหรับการปรับแต่งเฉพาะในเวอร์ชั่นไทย รถถัง T เก้าสิบ รุ่น สองพันยี่สิบหก นี้มีการติดตั้งระบบสื่อสารที่รองรับภาษาไทยและระบบนำทางที่เชื่อมต่อกับเครือข่ายดาวเทียมของกองทัพไทย เพื่อให้สามารถประสานการรบกับหน่วยภาคพื้นและอากาศได้อย่างราบรื่น ทั้งยังมีการปรับแต่งระบบระบายความร้อนเพื่อให้เหมาะกับสภาพอากาศเขตร้อนที่มีอุณหภูมิสูงกว่าในรัสเซียอย่างมาก บทบาทของ T เก้าสิบ สองพันยี่สิบหก ในกองทัพไทยนั้นสำคัญมากโดยเฉพาะในภารกิจป้องกันชายแดนและการเสริมกำลังในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รถถังรุ่นนี้สามารถเข้าประจำการร่วมกับกองพันยานเกราะที่มีอยู่เดิม